माना <laughs> मे <laughs> <laughs>

Apaibun? Aku kau sendiri punya. Get tuhan. Aku get jahat. Kalau bina orang ini, kalau dia kekan sama. Aku kasih tempat kepada hati yang jatuh. Aku sikitnya ไมพาอปการจุไฟมีสองเด้อไมาเด้อต้องการเด้อนี่เด้อกตอดตรดไนั่นคือมคีนเลยหน้าเด้อ่คือมคีนเด้อเอ่อถ้ลำสีฟ้าไปจอดก้นลำสีแดงโค้ออมหนักลำสีฟ้ามาจวดเชืกพอดีเลยนะกำลังขึ้นไปฮาจุดเริ่มน่าสู้ๆเดเอสูดๆเด้อ รมมาท่านันเพราะสััแต่ว่าเมื Four ่อไรที่โบคัดท uh, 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 ี uh, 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 you, uh, uh, mm ่บนนั้นนั่นกันอก็สััของเดาเราผมมีวนได้ขอบุบใจจะทปรมดาตัดไปตไปตมันมันงเลยเียะเดโมเต์ไทยปท้ายไปท้ายเลยไปเลยลูกบอลจะยุดจะยุดจะยุดจุดมันลิงเลยเียนะัเไปเลยเียนะแม่มา ก็ยังไหลอยู่เหมอมไปก็ไหลก็ไหลซะต้องเรื่องเสียถ้าคนจะประหยัดเสียก็เลยพยายามจยอมให้ขอห้กับ้อให้ผู้นเปลี่ยทศี่พเาอยู่บนโลกนีเปล่ยนไปนี้เปลี่ยนไปนี้ขอให้ความร้เพิ่มเติไอ้ไอ้ไอออกตัวดีออกตัวดีตัวเรอพัฒนาทันน้อทันนี่บอทันานะแล้วท่านก็ทำโดยห้องวิจัยารเรียนรู้มาชีวงที่วิทยาลัย ครับสุดยอดครับสุดยอดครับ خات باي خات باي راس على راس باي اقول لك يا جلاله سلام باي راس سان سان باي ايوه منين كما كما تصدرا كما تصديرك باي ماكده باه มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาข้ต้องทำแ่ตัวเองแค่ตัวกาตัวคนเดยตทิากต่จองตักนล้กัแล้กันไปไนกันไปไหนกันไปไหนกันไปไหนกัไปไนกัันไปกันนนนไกันนนหนไปนกกหนหัปน รำฟังเป็นผู้ชนาได้แก่เฮืออผเนกตาลสองรำเมือสีก้าอยู่บนฟังเป็นผู้นาเต้นมันจะไปตรงตรงทิ้งได้ังไงอีงามลายงามลายงามลายจ้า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 ขอบใจขอบใจขอบใจอ่อ่าอิ้งได้พิงได้อยู่เบนงนี้เป็นผู้นะอ่าไหม บอกกันเอาง่ะให้เล่เอานังบานดิเม่เด็กน้อยอาคตเท่านี้ล่เลยดิ่ใส่าเมิงว่ยิงสทีมี้คู่ที่จะได้แข่งขันเป็นคู่ได้เค็ันพอตรเทเมยิงในน้ำพระเนกแเมยิงหงหลงพบกับพรเนกพรราธิการเมยิงหงหในรสีขอ้าก็ฟังเ้อ เอา้กจานแก้วจานถุงบันลงเสือซูซี่ไปแม่นิ่งนี่เราพนับตัวทำมั่นใช่ไหมเ็กไร้ยางไม่จนแก้วลงม่อ๋เข็มยิงเ้มยิงอาซลวภาษาะพัไปยิงสี้ายซรัปทักพอยนมกินคิน้ำจนสันไม่จัดไม่ยิง้ายตะกอน เออปเป็นการซีสันนั้นจริงๆแล้วเซตสักเออบางคนได้สต่อประเภทสายก็เร่จะขอสานสัพันธ์มายังนานทีมงานทุกทีมประเภทสายพาทุกทีมปกบอลที่เขาตำลงสับป่าเลยค่ะประเนี้จริงแล้วจบเงสืบต่อนะ เออเป็นอยู่ตรงออลงมาพร้อมได้ยาทีป๊าอ่าไปไปเลยเอาลงมาให้พ่อท่านได้ขอให้ควายออกมานะครับแม่เลยได้เริ่มทํากันหมดแล้วพ่อท่านครับท่านรายงานเข้ากับการทายออกผู้สู้ชนะเออเอา <Sukai> <Sukai> ตุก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  ไอใส่เออ้ายปออนทีให่ไอใส่ตประเทศอเมียิปรเทศิ่งคือพวกเาจะอาถาอ๋อนี่เสีเวลาลตัวเ่องอเร่าจสั่งซอก็ได้แลยเปาอองัโอ้ยตยาอเอไ้มนอยังไอหแ่งไปแล้วไปแล้ว ภรายุวังได้เหงื่อสีแดงปัจจุบันนี้ภราก็ไม่เป็นเลยบอรินบอรินบอรินใครมาต่อใครมาต่อเหงื่อสีแดงกําลังจะนี้แล้วมีแล้วจับเข้าตัวมันไปเลยจับเข้าตัวบอรินปัจจุบันนี้เอาไม่ไหวยังเทรามันดังสีบนเลยเหงื่อเลยจับเข้าเหงาไปอยู่ปัจจุบันนี้โหมต่อได้สีฟ้ากําลังจะดินหนีมีใบตราบกับใครมาปัจจุบัน ร่างจีนกากขต้อ้มากัน้แไปเอาคุกสนกันเ้ไปค้กไปอการแต้มนะละสามคนนล้วปีขึ้นเนือปีนขึ้นเรือปีขึ้นมันจะครบไปเลยจากพระเดศพระราชิกาญปีริพ้อยไปช่วยกันไปช่วยกันถ่ายไปถ่ายไปช่วยกันถ่ายถ่ายถ่ายจะุกข้ามมาไม่ถ่ายเข้าข้ามมาถ่าย้วกันมอนชีวิตเราีส่วนลข้าราถ่ายกัน

hoan ca hoan ca này đồng tiền này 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 ਆਦੀ ਬਾਸ਼ ਤੇ ਰੋਗੋਣ ਨੇ ਰੀਖੂਡੀ ਸ਼ਾਂ ਤੋ ਬਾਦੇ ਦੁ ਬਦੀ ਉੁ ਚਾਤੁ ਤਾਦੋ ਪਲਾਬਾ ਤਾਲੇ ਬੁਂ ਆ ਖੋਤਾ ਭੋਗ ਆਦੀ เอาเป็นเล่นกันดีกว่ามาสิเพื่อนๆมาสิเดี๋ยวสิไปฟ้าเดี๋ยวได้โผล่มาให้เป็นสีแดงๆหน่อยกว่าอ่ะทําอะไร <imitation> ทีมมากับผมบอกว่าผมรักนะครับผมจะมาเล่นให้ท่านดูนะครับเอามาเลยครับกลับกันมาโอ้นี่มาอีกครั้งโอ๊ะได้ไปไหนได้มากินได้เลยไม่สิหาได้เลยเดี๋ยวมาครับครับเดี๋ยวครับสิงห์ยูสิงห์ยูครับมาเบอร์2ต่ออีกครับครับพี่บริจาคมายังไงครับ

ตัวไป

มาแล้ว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  پھل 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 پھ او اپوزيشن سايي سي سي يا بنياد زهور محمد هاي تينا هاي ثاني کي کوطا ٿين سڀاڻي เด็กสาวเป็นลูกสาวของท่านพบกั่อข้าวบกานข้าวบ้านบคนตาข่ายคนสายตู้สายตาดุจดุจคนที่เออสายตาดุจเสด็จพระรามที่สิบเออเด็กชายเด็กชายเสด็จพระรามที่สิบ thì sao này thầy thầy đã được thầy đã được thầy thầy đi học đi thầy có được tâm sanh không ta mới đi tìm cái gì đó người ta đôi khi làm cái này à để người ta được thoải mái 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 啊，我自己的国家的，自己的，云南的，自己的云南的。